สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิง วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคย ดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับในรายการเนชั่นทันข่าวเที่ยงนะฮะกลับมาอัปเดตความบันเทิงรวมไปถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 กัน วันนี้เนี่ยหลายคนที่กำลังรออยู่ว่าผลประกาศจากคณะกรรมการนะฮะว่าเหล่า
ค่ะ
candidate ต่างๆนั้นมีใครติดโผมาบ้าง
อืม
เราจะมาบอกกันแล้วด้วยวันนี้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสาขายอดเยี่ยมนะครั้งนี้นะคะก็มาเปิดที่โผแรกก่อนเลยนะคะสาขาเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมซึ่งแบ่งย่อยเป็นอีกหลายสาขาดังนี้ค่ะ
ใช่ครับ ฮะ ครับ
1. สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ผู้เข้าชิงประกอบไปด้วย วง 4EVE
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum.
วงโฟมิก วงเฮนส์ วงพิกซี่ และแซมมี่พักทีมาค่ะ
เพราะฟ้าในวันนี้ปราสาทวังวนในความคิด
ถัดมาครับเป็นสาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมนะฮะผู้เข้าชิงประกอบไปด้วย มิลลิดานุภา คุณดาเอนโดรฟิน โบกี้ไลออน รัศมีเวระ และก็อิมเมจสุธิตาครับ
3 ค่ะ สาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงประกอบไปด้วย แม็กเจนมานะ นนทนนท์ สิงโตนำโชค เจสซี่เมฆ และบิ๊กอุกฤษค่ะ
มาต่อกันที่สาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมนะฮะผู้เข้าชิงประกอบไปด้วยวง 4EVE
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb.
วงเอเชียนเซเว่นวงโพลีแคท
จะไม่ยืนชิดเคียงกับใคร I'll keep my distance เพราะฉันจะเว้นที่ข้างๆให้จินตนา
วงทรีแมนดาว และก็วงทิลลี่เบิร์ดครับ
เพราะเจอแต่คนขี้เบื่อแบบเธอคุยกันไหมยาวชั่วคราวเธอ
ค่ะและ 5 นะคะ สาขาเพลงยอดเยี่ยม ได้แก่เพลง Another Level
On another level, on another level, the guns another level, on another level, beyond another level.
เพลง I Just Wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามน
เพลงโลกคู่ขนาน
เพราะความจริงฉันโหดร้าย
เพลงต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น
ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า
และเพลงอิสรภาพไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ
และปิดท้ายกันที่สาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมนะฮะผู้เข้าชิงประกอบไปด้วยอัลบั้ม Pillow War อัลบั้ม It's Gonna Be Okay อัลบั้ม This City Won't Be Lonely Anymore อัลบั้มวิริศมารา และอัลบั้มเรือสำราญราตรีอมตะนั่นเองครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าผลงานคุณภาพกันทุกคนเลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็ลุ้นอยู่ในใจแล้วว่าใครจะคว้ารางวัลไปครองค่ะ
ใช่ฮะ ถูกต้อง
แต่อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะสาขา Popular Vote ของเรายังเปิดให้โหวตอยู่ถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้นะคะ
ใช่แล้วครับผมผ่านทาง 3 ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง SMS นะครับผมที่ 4240666 หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะฮะคมชัดลึกอวอร์ดรวมไปถึง
4240666
Facebook คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะฮะก็ไปลุ้นกันว่าในวันที่ 31 นั้นนะฮะใครจะคว้ารางวัลอันทรงเกียรติไปครองครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ